การเรียนการสอนวิชา ภาษาไทย เรื่องคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยนางสาวสิริรัตน์ มูลรัตน์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูดิวเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ในภาคเรียนที่สองค่ะ และแน่นอนว่าในภาคเรียนที่สองนี้นะคะ ครูดิวก็นำสาระดีๆมาฝากนักเรียนเช่นเคยค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นมาติดตามกันนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ ครูดิวก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัวการันตัวเดียวค่ะ ตัวการันตัวเดียว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ เครื่องหมายที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าคือเครื่องหมายอะไร ใครสามารถตอบได้คะ อ่า เครื่องหมายนี้นะคะ คือเครื่องหมายไม้ทัณฑฆาตนั่นเองค่ะ สำหรับไม้ทัณฑฆาตตัวนี้นะคะ หากเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม้ทัณฑฆาตตัวนี้นะคะ ไปอยู่บนพยัญชนะหรือสระตัวใด พยัญชนะและสระตัวนั้นก็จะไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆมารู้จักกับความหมายของไม้ทัณฑฆาตและตัวการันกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ไม้ทัณฑฆาต คำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ เพื่อไม่ออกเสียงพยัญชนะที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ ซึ่งพยัญชนะนั้นอาจอยู่ท้ายคำหรือไม่ได้อยู่ท้ายคำก็ได้ค่ะ ตัวการันต์คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับ กำกับอยู่บนพยัญชนะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าไม่ต้องการออกเสียงพยัญชนะตัวนั้น สำหรับชนิดของตัวการันต์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวการันต์ตัวเดียว ตัวการันต์สองตัว ตัวการันต์ที่มีพยัญชนะและสระค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวการันต์ตัวเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตัวการันต์ตัวเดียวมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวการันต์ตัวเดียว เริ่มจากคำว่า โบสถ์ เจดีย์ โทรศัพท์ สตางค์ รถยนต์ ต่อไปเด็กๆ มาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวกันนะคะ กุมภาพันธ์ อ่านว่า กุม ภา พันธ์ ปาล์ม อ่านว่า ปาม นาฏศิลป์ อ่านว่า นาฏะศิลป์ นักขัตฤกษ์ อ่านว่า นักขัตตะฤกษ์ มโนรา อ่านว่า มะ โน รา อารมณ์ อ่านว่า อา รมณ์ สวดมนต์ อ่านว่า สวดมนต์ อนุรักษ์ อ่านว่า อะนุรักษ์ ประดิษฐ์ อ่านว่า ประดิษฐ์
คติพจน์ อ่านว่า คะ ติ พด
หลังจากที่เด็กๆ อ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวกันไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับความหมายของคำที่มีตัวการันต์ตัวเดียวกันค่ะ นาฏศิลป์หมายถึง ศิลปะแห่งการละคร หรือการฟ้อน นักขัตฤกษ์ หมายถึง ฤกษ์ที่ขึ้นกับการโคจรของดวงจันทร์ หรือของดวงดาวในสุริยจักรวาล มโนรา หมายถึง ศิลปะการแสดงพื้นเมืองอย่างหนึ่งของภาคใต้ ความทุกข์หมายถึง ความยากลำบาก ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สภาพที่ทนได้ยาก
ปาล์ม หมายถึง ชื่อเรียกต้นไม้หรือไม้พุ่ม คติพจน์ หมายถึง ถ้อยคำที่เป็นแบบอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ สอนใจ
อนุรักษ์ หมายถึง รักษาให้คงเดิม
ประพันธ์ หมายถึง แต่ง เรียบเรียง ร้อยกรอง
สำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็มีบทกลอนที่น่าสนใจมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านบทกลอนกันค่ะ การอ่านเด็กๆสามารถอ่านออกเสียงพร้อมกับคุณครู หรืออ่านตามคุณครูก็ได้เช่นกันนะคะ การันนั้นประหลาด ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน อักษรแปลกพิกล อย่ากังวลเสียงหายไป คัมภีร์ของพระองค์ ทรงนิพนธ์อย่าทุกข์ใจ พิมพ์ใส่ในเว็บไซต์ ใครประสงค์ส่งอาจารย์ อนุรักษ์พิทักษ์สัตว์ โทรทัศน์ทันเหตุการณ์ นักปราชญ์วิเคราะห์งาน วันสงกรานต์สนุกดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกลอนการันในวันนี้ หลังจากที่เด็กๆได้อ่านกันไปแล้ว เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่ามีคำที่มีตัวการันคำใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ครูจับเวลานะคะ
คำที่มีตัวการันตัวเดียว มีคำว่า การัน คำต่อมานะคะ คัมภีร์ พระองค์ นิพนธ์ ทุกข์ พิมพ์ เว็บไซต์ ประสงค์ อาจารย์ อนุรักษ์ พิทักษ์ สัตว์ โทรทัศน์ เหตุการณ์ นักปราชญ์ วิเคราะห์ และคำว่าสงกรานต์ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักคำที่มีตัวการันตัวเดียวกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การันนั้นประหลาด ทัณฑฆาตอยู่ข้างบน อักษรแปลกพิกล อย่ากังวลเสียงหายไป คัมภีร์ของพระองค์ ทรงนิพนธ์อย่าทุกข์ใจ พิมพ์ใส่ในเว็บไซต์ ใครประสงค์ส่งอาจารย์ อนุรักษ์ พิทักษ์สัตว์ โทรทัศน์ ทันเหตุการณ์ นักปราชญ์วิเคราะห์งาน วันสงกรานต์สนุกดี อ่านจบแล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่มีตัวการันตัวเดียวกันไปแล้ว และสำหรับในเรื่องนี้มีการบ้านด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำ เราจะต้องอ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนนะคะ ให้นักเรียนนำตัวการันเขียนลงในช่องว่าง ให้คำมีความหมาย เด็กๆจะสังเกตได้ว่าคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นยังไม่สมบูรณ์นะคะ เด็กๆจะต้องนำตัวการันที่อยู่ด้านบนมาเติมในคำให้มีความหมายค่ะ เริ่มจากคำแรกกันเลยนะคะ คำว่าโทรทัศน์ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าเราน่าจะนำตัวการันตัวใดลงมาเติม แล้วคำนี้จะมีความหมายค่ะ คำที่สอง คำว่า อาจารย์ คำที่สาม คำว่า อารมณ์ คำที่สี่ คำว่า สงกรานต์ คำที่ห้า คำว่า แพทย์ และคำที่หก คำว่า ดึกดำบรรพ์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เติมคำที่มีตัวการันให้มีความหมายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนที่เหลือยังไม่ได้ตอบ ให้เด็กๆนำไปทำเป็นการบ้าน แล้วอย่าลืมส่งงานตามเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องตัวการันตัวเดียว ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถศึกษาได้จากใบความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ และเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำการบ้านส่งตามเวลาที่กำหนดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ